สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ วันนี้ขอพูดถึงต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่พูดถึงบรรจุภัณฑ์ในห้องครัว ซึ่งมีมากมายหลายชนิด แต่ส่วนใหญ่มักปนเปื้อนเศษอาหาร ซึ่งหากไม่มีการจัดเก็บก่อนจัดการเนี่ยก่อนการเก็บรวบรวมก็จะเป็นแหล่งก่อเชื้อโรค หรือว่าสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคได้ บรรจุภัณฑ์ที่พบในห้องครัวนะคะ ก็ได้แก่ถุงอาหารสำเร็จรูป กล่องขนม ถาดอาหาร กล่องเครื่องดื่ม กระป๋องใส่อาหารและเครื่องดื่ม ขวดแก้วใส่เครื่องปรุงและเครื่องดื่ม ขวดพลาสติกใส่เครื่องปรุงและเครื่องดื่มเป็นต้น ทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อใช้หมดแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือการปนเปื้อน หากเป็นเครื่องดื่มอาจมีความปนเปื้อนน้อย สามารถรวบรวมไปรีไซเคิลได้ แต่ก่อนนำลงถุงก็ควรกลั้วน้ำเล็กน้อยเพื่อป้องกันสัตว์ขนาดเล็ก แต่หากบรรจุอาหารและเครื่องปรุงนะคะ การล้างทำความสะอาดเนี่ยถือเป็นหลักปฏิบัติที่จะช่วยยืดอายุให้เราสามารถเก็บรวบรวมได้มากได้นานขึ้นนะคะ และช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับบรรจุภัณฑ์ของเราด้วย และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรจะสร้างความสกปรกเพิ่มเติมให้กับบรรจุภัณฑ์เหล่านั้น อย่างขวดแก้วเนี่ยไม่ควรทิ้งขี้บุหรี่หรือว่าซากสัตว์น้ำลายหรือว่าเสมหะลงไปนะคะ เพราะว่าขวดแก้วจำนวนไม่น้อยกว่า 5% เนี่ยมักถูกตีกลับออกจากโรงงานรวบรวม กลับไปร้านรับซื้อและลดเกรดของคุณภาพลง เพราะว่าระดับความปนเปื้อนแบบนี้โรงงานจะไม่สามารถนำไปรียูสได้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างในห้องครัวแห่งนี้นะคะ ก็คือภาชนะเนี่ยนิยามของบรรจุภัณฑ์ของ TIPMSE ก็คือสิ่งห่อหุ้มที่มากับสินค้าจากโรงงานสำหรับถุงแกงกล่องโฟม หรือว่าถุงหูหิ้ว จะถือเป็นภาชนะแบบหนึ่งที่ผู้ผลิตเนี่ย จำหน่ายแยกกับสินค้า แต่ผู้ใช้ใช้เพื่อความสะดวกสบาย ดังนั้น ในส่วนของภาชนะควรนำแนวทางของการลดการใช้มาเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วการใช้ซ้ำและการรีไซเคิลจะเป็นทางออกหลายทาง เมื่อสุดท้ายภาชนะนั้นใช้งานจนสมประโยชน์แล้วนั่นเองค่ะ วันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า มาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ